Bitten zombie.
หนูไม่ใช่ซอมบี้นะคะ จริง ๆ นะคะ คุณผู้ชาย หนูไม่ใช่ซอมบี้นะคะ ดูสิ คือข้างหน้าโดนอะไรมาครับเนี่ย พอดีหนูเขียนหนังสือแล้วเผลอหลับอะค่ะ หนูเขียนหนังสือแล้วเผลอหลับจริง ๆ นะคะ เชื่อลองเช็คได้นะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเช็คนะครับผมนะ บนใบหน้านะครับ เป็นรอย เนี่ย skin cut เป็นรอยตัดเนาะครับ เนี่ย ที่หน้าจริง ๆ นะทุกคน อะ ใครเขาไปจูบเจเขาตรงขานี่เจขาเจไปโดนอะไรมาคะ ขาเจไปโดนอะไรมา คือพอดีฉัน สะดุดล้มสะดุดล้มค่ะ สะดุดล้มแล้วก็ไปโดนฝาชักโครกฝาชักโครกมันก็บาดตูดอะค่ะ แต่เจ๊ไปที่ขานะครับ คือแบบมันลามอะค่ะ มันลามจากตูดไปที่ขา <laughs> เกี่ยว ไม่น่าเกี่ยวนะครับ ไม่น่า